92 วราพร สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้วราพรจะมาอัปเดตสถานการณ์ คนติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ในประเทศฝรั่งเศส ให้พี่น้องสุผู้สุคนได้ รับฟังเด้อจ้า หลังจากที่ประธานาธิบดีฝรั่งเศสสั่งให้ล็อกดาวน์รอบที่2 เมื่อวันที่ 28 ที่ผ่านมา ก็คือคนติดเชื้อไวรัส อยู่ในประมาณ 49,000 กว่ารายแล้วพี่น้องจ๋า เยอะ เยอะมาก เยอะกว่าครั้งที่แล้วเนาะ ก็คือครั้งนี้ก็คือเป็นรอบที่2 เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันก็เริ่มหนาวแล้วเนาะ เชื้อไวรัสมันก็เลยแพร่กระจายเร็ว นั่นแหละ ประธานาธิบดีก็เลยสั่งให้ปิดแต่ สถานที่ทำงานบางส่วน หรือโรงเรียน มหาลัย ร้านค้าร้านขายเล็กๆน้อยๆ ร้านอาหาร ยิ่งร้านบาร์นี่ก็คือปิดเลย บ่ให้เปิด คนสามารถออกจากบ้านได้ หลังจาก 6 โมงเช้าไปถึง ทุ่มหนึ่ง นั่นแหละ ก็คือทุกคนก็ต้อง หลังจากนั้นก็คือทุกคนต้องอยู่บ้าน แล้วก็ออกไปทำงานได้ แต่ก็ต้องมีใบอนุญาตจากนายจ้าง หรือถ้าเป็นไปได้ก็ให้ทำงานอยู่บ้าน ถ้าไผ สามารถเฮ็ดอยู่บ้านได้ก็เฮ็ดอยู่บ้าน ยัง จะออกไปข้างนอกก็อนุญาตให้ออกไปข้างนอกได้แค่ ชั่วโมงหนึ่ง ก็ต้องมีใบรับอนุญาต ก็คือ เราต้องมีใบกรอกชื่อนามสกุล เพื่อที่จะออกไปข้างนอกได้ประมาณจัก ชั่วโมงหนึ่ง ออกไป วิ่งจ็อกกิ้ง ออกกำลังกาย หรือซื้อของเล็กๆน้อยๆ ที่ตลาดใกล้ๆบ้าน ห้ามออกไปไกล เวลาไปซื้อกับคงกับข้าวก็ห้ามไปไกลเขตเมืองที่ตัวเองอยู่เนาะ เพราะว่าเขาอยากให้ทุกคนอยู่บ้านเพื่อเชื้อไวรัสจะได้บ่ต้องกระจายอีก นั่นแหละตามที่บอกแหละเนาะ ทีนี้ช่วงนี้วราพรก็เลยบ่ได้ออกไปไสเลยตอนนี้ <laughs> ก็คือมีแต่ตื่นมาก็ไปทำงานกลับบ้านกินแล้วก็นอน ตื่นทำงานกลับบ้านกินแล้วก็นอน เสาร์อาทิตย์ก็ต้องอยู่บ้าน พอดีมื้อนี้วราพรก็เลยออกมาจ็อกกิ้งที่สวนสาธารณะในหมู่บ้านหน่อยหนึ่งจากชั่วโมงหนึ่งก็เลยพาพี่น้องมาชมสวนสาธารณะหลังจากที่กักโตเนี่ยรอบที่2เนี่ยสวนสาธารณะตรงนี้ก็เงียบเหงามากเลย ปกติคนก็จะเยอะ แต่มื้อนี้เนี่ยบ่ค่อยมีคนเลยค่ะ ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เพราะอากาศเริ่มหนาวแล้วจ้า นั่นแหละ มื้อนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใส อากาศดี บ่มีหยังหลายก็พาพี่น้องมาย่างชมสวน เบิ่งเนี่ยคนมาจ็อกกิ้ง ปกติตรงนี้ก็คนก็จะเต็ม ไหนจะปั่นจักรยานแหน่ วิ่งแหน่ ย่างเล่นแหน่ พาหมามาเดินแหน่ แต่มื้อนี้เงียบ บ่ค่อยมีคนเลยจ้ะ บรรยากาศก็เริ่มเงียบเหงา ใบไม้ก็เริ่มหล่น ก็จะเปลี่ยนสี ก็จะมีเป็นบางคนออกมาออกกำลังกาย แต่เราก็สามารถออกมาได้แค่ชั่วโมงหนึ่ง ก็ต้องรีบกลับบ้านกันเนาะ ก็คือเวลาออกมาก็ต้องเขียนเวลาออกว่าออกมาเท่าไหร่ อยู่ตรงนี้ก็จะมีคุณยายคนหนึ่งนะ แกออกมาออกกำลังกาย คนแก่ อากาศมันดี คนแก่ก็เลยออกมาสูดอากาศ แกมาวิ่งจ็อกกิ้ง ไม่รู้อายุเท่าไหร่แล้วเนาะ ยังออกมาอยู่ นี่ต้นไม้ก็สีเหลือง เป็นสีทองอร่ามงามตาเนี่ย ประสบกับท้องฟ้าที่สวยงาม สีเหลืองสวยเลยจ้ะ อากาศเริ่มหนาวแล้วเนาะ อันนี้เป็นต้นแอปเปิลเด้อจ้าพี่น้องจ๋า หมากแอปเปิลน้อย หลายๆคนก็มักจะเอาไปตำกินเด้นี่ ตำแซ่บๆเด้ วราพรก็มักกินคือกันเด้จ้ะ หมากแอปเปิลน้อยนี่ สำหรับมื้อนี้วราพรก็ขอฝากแค่คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าทุกคนก็คงจะชอบเนาะ ฝากพี่น้องทุกคนที่เข้ามาเบิ่งกดไลค์ให้แหน่ กดแชร์ให้นำ กดติดตามให้พร้อมเด้อจ้า สวัสดีค่ะ